ห้ามยก weight ท่านี้มาเล่น body weight แทน เพราะว่า
เอาเออคอนเทนต์ที่แบบอุ๊ยระวังอย่าเล่นท่านี้นะ เดี๋ยวเอวหนา เดี๋ยวนู่นนี่หนาขึ้น
ใช้ดัมเบล เดี๋ยวหนา
ใช่
มาเล่น body weight แทน
ก็เลยแบบหยิบมาคุยกับพี่ใหญ่เมื่อวันสองวันก่อนว่าเออในขณะที่เราพยายามสื่อออกไปอีกแบบ educate ออกไปอีกแบบแบบ
อือฮึ
มันกลายเป็นว่ามีคนสนใจแต่ก็ยังน้อยมากๆกับคอนเทนต์ต่างๆที่พี่พูดมา
ไฟกระพริบเลยวันนี้เราน่าจะมาคุยสองเรื่องเลยว่าspot reduction
หรือการลดเฉพาะจุดเนาะ
ลดเฉพาะจุด
เฉพาะจุดเฉพาะส่วนหลังแขนหน้าท้องขาด้านในขาเซลลูไลท์อะไรอย่างนี้
ส่วน อ่าฮะ และการใช้ weight และ body weight มาเปรียบเทียบกันนิดนึง แล้วอยากจะมาพูดถึงแยกเพศนิดนึงด้วยว่าแบบผู้ชายจะล่ำแบบพอยก weight อ่ะมันต่างกันไหมกับเพศว่าแบบผู้หญิงจะล่ำขึ้นหรือไม่ล่ำขึ้น เพราะแบบรู้สึกว่า ผู้หญิงยังกลัวล่ำ
ยังมีอยู่เนาะพี่ยังมีถามพี่ใหญ่เลยว่าไอ้คนรอบตัวเราหรือว่าผู้หญิงที่แบบที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเขายังกลัวการยกเวทอยู่ไหม
อือฮึ
ซึ่งก็มียังมี
พีทยังกลัวยก weight อยู่ไหม ใช่ไหมครับ
กลัวบาดเจ็บหรือกลัวตัวล่ำหรือกลัวตัวใหญ่
กลัวล่ำแต่ว่าแทนที่จะใช้ opinion ของใหญ่กับพีคำถามก็คือ what does the science say
ใช่แล้วก็จะหาสิ่งที่เขาวิจัยวิเคราะห์มาแล้ว แล้วก็มาเล่าให้ฟังละกันอะไรแบบนี้
อืม โอเค พี่เปิดตัวเลย
พี่ cover เรื่อง spot reduction แล้วกันครับ ก็หลังจากที่ตกลงกับพี่ว่าจะคุยกันเรื่องนี้ก็มีไปดู research นิดนึง อันแรกก็เป็นmeta analysis หรือว่า research ที่เขารวบรวมมาแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยบอกอีกที พี่ค้นลึกไปอีกนิดเพื่อจะยกตัวอย่าง research หนึ่งตัวอย่างที่เขาแบบว่าใช้40 คน overweight slash obese ก็คือคนที่ตัวน้ำหนักเกิน หรือเป็น obese หรือจัดว่าเป็น obese ผู้หญิงนะครับ 40 คนเนาะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่ง only diet ก็คือ diet อย่างเดียว อีกกลุ่มหนึ่ง diet กับ abdominal resistance training ก็คือเล่นหน้าท้อง
เล่นท่าหน้าท้อง
เนาะ เล่นเล่นท่าหน้าท้อง เล่นเวทท่าหน้าท้อง
เล่น weight เลย ใช้ weight
ใช่ใช่
เลยแบบอาจจะเป็น cable crunch weighted sit up อะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่หรือแปลว่า weight sit up either body weight sit up เอาหมดคือแบบ
แบบเอ
ใช่
อ่าฮะโอเค
12 week สามสาม
3 เดือนกับ3 เดือน
เกือบเกือบ3เดือนนะครับ ทั้งสองกลุ่ม กลุ่มที่ diet อย่างเดียว และกลุ่มที่ diet ด้วยเล่นหน้าท้องด้วยเนี่ย น้ำหนักตัวลด body fat ลด แล้วก็weight circum ไม่ใช่
Circumference รอบรอบ
circumference รอบเอว waist circumference ลด แต่ทั้งสองกลุ่มเท่ากัน
เท่ากัน
ใช่ no significant difference ใช่ เพราะฉะนั้นstudy นี้เขาก็เคลมว่าเอ้ยการแบบตะบี้ตะบันเล่น abs ก็ไม่ได้ทำให้แบบมันกระชับขึ้นหรือตัวเล็กลงไปกว่าอีกกลุ่มที่ diet อย่างเดียว
อ่า
ใช่
แต่ว่าทั้งสองกลุ่ม diet ใช่ไหม
ทั้งสองกลุ่ม diet ใช่
Like calorie equated diet
ครับใช่
ใช่ไหม ก็ deficit ก็เท่าๆกัน
ใช่ ต้อง deficit ใช่
สมมุติว่า deficit คือ10% whatever
ครับ
อ่า
นี่ก็เป็นอีกเป็น research หนึ่งที่ยกขึ้นมาว่า เออ ก็เนี่ย ก็กลุ่มหนึ่ง
Abs are made in the kitchen
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช่ มันก็เลยเป็นแบบถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ อีกอันนึงเป็น meta analysis ก็คือเขารวบรวม study มาแล้วแบบประมาณ 20-30 เลย มาดูว่าแต่ละอันได้ผลยังไง result ยังไง conclusion ยังไง
อือฮึ
รวมออกมาแล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย มันไม่มี spot reduction มันไม่มีจุดที่แบบอยู่ไปเล่นหลังแขนเน้นๆ burn ๆรู้สึกจี๊ดๆหรือแบบหน้าท้อง sit up ทุกวัน 7 minute abs burn อะไรอย่างเงี้ย ไม่มี spot reduction
อือฮึ
มัน ร่างกายมีวิธีการจัดการไขมันของมันเอง แล้วก็จุดที่เก็บไขมันขึ้นอยู่กับ genetic ขึ้นอยู่กับ DNA
อืม
ว่าแต่ละคนเก็บไขมันมากน้อยหรือเยอะตรงไหน นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มี evidence ว่าแบบว่าเรา spot reduction ได้แล้วบางทีมันอาจจะเป็น กลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อที่จะขายโปรแกรมออกกำลังกายของอินฟลูเอนเซอร์ นี่คือเขาเขียน conclusion อย่างนี้นะ
Conclusion ใน meta analysis คือ
ใช่ ใช่
อย่าไปเชื่อพวกคนขายโปรแกรม
บอกว่าอาจจะเป็น strategy ของเป็น marketing อ่ะเขาใช้คำนี้เออ
อ่ะฮะ ใหญ่ก็เข้าใจนะว่า ทำไมคนอยากจะเชื่อ
มัน ฟังแล้วรู้สึกดีอะพี่
เพราะ ใหญ่ตัวใหญ่กับพี่ย้อนกลับไป episode ก่อน หน้านี้อะแบบสองสาม episode ที่เราพูดถึง จุดในร่างที่เราไม่พอใจ ใช่ไหมที่เราแบบส่องกระจกแล้วก็แบบ
อืม
สายตาจะชุบไปที่เอวเราสองคนที่ back fat
เอวอ่ะพี่ยกตัวอย่างเอวใช่เอว
ใช่
back fat
ใช่ไหมแล้วแบบ ก็ wish for a magic solution ที่แบบถ้าใหญ่แค่ต้องเล่นไอ้สามสี่ท่านี้วันละ7 นาที
อืม
และไอ้ back fat ของใหญ่ระเหยไปชัวร์ guarantee อยากจะเชื่อมากเลยอะแล้วแบบมันก็ get ทำไมว่าคน buy in กับ
สิ่งที่เขาสื่อมาแบบนั้น
ใช่ แต่ในที่สุดก็ it doesn't work that way ถ้าตาม research doesn't necessarily work that way.
ใช่ ตาม research อืม
การสมมุติว่าการลดไขมันในร่างกายสำคัญสุดก็คือ calorie deficit
ก็คือการ diet ใช้ calorie deficit ใช่
ใช่ ใน study ที่พี
ในแทบจะทุก
่
study อ่ะมันต้องมีการ diet เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเขาถึงจะได้ result ว่าเออ body weight ลดลงนะ body fat ลดลงนะ แต่เขาแค่จะชี้ว่ากลุ่มที่เพิ่ม resistance training หรือแบบเล่นท่านู้นในส่วนนั้นเข้าไปอ่ะมันก็ไม่ต่างกับกลุ่มที่ diet อย่างเดียว
เลย argument ก็คือถ้าอยู่จะลดส่วน ถ้าอยู่ใน scenario specific นะ ถ้าจะลดส่วนร่างกาย อาจจะไม่ต้องออกกำลังกายด้วย ถ้าจะเล็กลง
ถ้าจะเล็กลงแบบ overall
ใช่ ไม่ได้แนะนำเพราะว่าเพื่อสุขภาพนะ ก็แนะนำให้ออกกำลังกายครับ
ใช่เพราะ diet จริงๆอ่ะว่าเราถ้า diet เพื่อลดน้ำหนักเพื่อลด fat ในร่างกาย ร่างกายมัน overall shrink เล็กลงอยู่แล้ว เราจะเห็นได้ง่ายจาก
อืม
overweight หรือ obese
ใช่
ใช่ เห็นอยู่แล้วว่าตัวเล็กลงเออแต่อย่างที่พี่ใหญ่บอก workout ด้วยเพื่อสุขภาพความแข็งแรงนะครับ
เพื่อ maintain muscle mass ไว้
<laughs> ใช่เป็น muscle mass ด้วย
เพราะว่าไม่อยากจะกลายเป็น skinny fat
ใช่
เพราะว่าเขาแค่วัด circumference ใช่ไหม รอบเอวว่าแบบเขาก็ไม่ได้วัดว่าแบบส่วนไหนเป็นไขมันส่วนไหนเป็นกล้ามเนื้อ เขาแค่วัดออกมาว่าแบบทุกคนก็ลดมาประมาณ5เซนสุดยกตัวอย่าง
ใช่ อืม
แม้แต่ ยกเวทหรือไม่ยกเวทมันก็ลดมา5เซนทั้งสองกลุ่มแบบอาจจะต่างกันแบบครึ่งเซน
อืม ใช่ อืม
อะไรประมาณนั้น เลย ไม่ได้บอกว่า อย่าออกกำลังกายนะ แค่ argument ของเราก็คือ spot reduction
ใช่ถ้าอยู่แบบว่าอยากลดต้นแขนด้านหลังก็ปั๊ม tricep ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยวันละ100
อ่าฮะ
rep น้ำหนักเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ ไม่ได้เห็นผล ต่างกับคนที่คุมอาหารดีๆ แล้วก็ ออกกำลังกายเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ตะบี้ตะบันเล่นต้นแขนด้านหลังทุกวัน
ใช่
เนี่ย
และเราไม่ได้ ยกเวท ที่ตั้งใจสร้างกล้ามเหมือนนักเพาะกาย
ใช่
นั่นคืออีกวิธีหนึ่งที่
อืม
ตั้งใจสร้างกล้ามขึ้นมา
ใช่ อันนี้ก็เริ่มแบบขยับไปทาง topic พี่ใหญ่แล้วว่ากลัวยก weight เพราะว่ากลัวล่ำถูกไหม
อืม มาเริ่มตรงไหนดีมาแยกเพศหรือมาแยกหรือมาเปรียบเทียบ body weight กับยกเวท
คนน่าจะอยากฟังว่า ยกแล้วกลัวล่ำโดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะ
อืม
แบบไม่อยากล่ำแบบ เนี่ยยกแบบไปได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วรู้สึกตัวบวมหรือแบบ squat แล้วรู้สึกขาใหญ่หรือแบบเนี่ยพอยกท่านี้แล้วรู้สึกแขนใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูเป็นคนที่มีกล้ามง่ายไงพี่
โอเค so มาสอน <laughs> physiology เล็กน้อยนิดนึงก็ดี ว่า พยายามนึกภาพว่า สมมติว่าพูดถึงแขน ในแขนเรารวมไปถึงใหญ่ด้วยว่าข้างหน้าข้างในผิวหนังจะมี layer หนึ่งมีชั้นหนึ่งที่เป็นไขมัน ใต้ไขมันก็เป็นกล้ามเนื้อ ใต้กล้ามเนื้อก็เป็นกระดูก humerus นะ ตอนเรายก weight แล้วเรามาปั๊มกล้ามเรา
อือหือ
เราจะส่งเลือด ไปที่กล้ามค่อนข้างเยอะ และพอมัน ใช้เยอะๆ มันจะบวมขึ้นมาสักพักหนึ่ง เพราะมันเจอ inflammation ไอความรู้สึกปวดเมื่อย DOMS มันจะบวมขึ้นมาสักพักหนึ่ง2-3 วัน แล้วพอไอ้ DOMS ไอ้ inflammation ลง มันก็ หดกลับมาเหมือนเดิม
อือหือ
แต่ว่าไอ้ไขมันนั้นอะถ้าเราไม่ได้คุมอาหารแคลอรี่บางอยู่ใน deficit พอกล้ามเนื้อเราอะบวมขึ้นมา มันก็ดันไขมัน
ไขมันใต้ผิวหนัง
ใต้ผิวหนังขึ้นมาด้วย
มาด้วย
เลยมันจะดูบวม
รู้สึกว่าตัวเองบวมใช่นี่คือที่มาพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็รู้แต่แค่มันเป็น
ใช่
feeling อะพี่
มันคือ feeling ที่อึดอัด
ใช่
<coughs> แต่ว่าแล้ว สมมติยกตัวอย่างstudy ของพีที่เปรียบเทียบ ที่วัดเอวใช่ไหมครับ ใน 12 week เขาสามารถลดเอวได้ เลยเราแค่ต้องจำไว้ว่าถ้าเราตั้งใจจะลดไขมัน มันจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าอยู่ ต้องเข้าใจว่าใน1โลของไขมันในร่างกาย
7,000
มีอยู่ประมาณ 9,000 แคลอรี่ เพราะแบบพอตีออกมาหรือ 7,000 ไอ้ 7,000
ไขมัน1 กรัมเท่ากับ9แคล
9แคลแต่ว่าไขมันในร่างกาย
วิธี ใช่
พอรวมน้ำอยู่ประมาณ 7,000
ใช้ 7,000 ใช่
เลยเพื่อจะลดไขมัน 1 กิโล เราต้องขาดแคลอรี่ไป 7,000 แคลอรี่ over how long time ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่วันวันเดียว7,000นะไม่ได้ไม่ได้
ใช่วันหนึ่งเราก็แบบสมมุติอยู่ไป fasting แบบ3 วันติดกันอะก็มีสิทธิ์ไม่ได้ใช้ 7,000 แคล
7,000มีสิทธิ์อืม
ก็มีสิทธิ์แต่ว่าผู้หญิงคนไทย ตัวเล็กๆ50 โล55 โล ก็ไม่มีทางว่าใช้ 7,000 แคล เลยแบบสิทธิ์แล้ว ต้องจำไว้ว่าส่วนอื่นจะหดระเหยไปด้วย เลยเราจะต้องค่อยๆลดไขมันไปเรื่อยๆ
ครับ
โอเค เลยความบวมที่รู้สึกที่แบบรำคาญที่แบบอึดอัดนะ แค่จำได้จำไว้ว่ามัน เป็น
ช่วงแรก
มัน ช่วงแรกแล้วมันจะไปไปมามา เนาะยกเวทแล้วมันจะบวมขึ้นมาสักพักหนึ่ง2-3วัน แล้วก็พอพักไปมันเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิม เนาะ โอเค การสร้างกล้ามถ้าเปรียบเทียบผู้หญิงกับผู้ชาย เลยมาดู meta analysis ที่มาวัด หน้าขา มันเป็น study นี้เป็นรวมนับแค่ leg press กับ squat studies ที่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เลย on average ผู้ชายจะเพิ่มมา lean mass กล้ามเนื้อประมาณ แล้ว study period ที่เขารวมด้วยอยู่ประมาณ 12 สัปดาห์ด้วย
เกือบ3 เดือน
3 เดือน เลยแบบเล่น squat program leg bias program อาทิตย์ละ 3 วัน นี้ละทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ผู้ชายเพิ่ม lean mass กล้ามเนื้อ 13% on average ผู้หญิง เพิ่ม muscle mass 11%เฉียดเฉียดเหมือนเกือบ 12% on average เลยต่างกัน 1%
ถือว่าไม่ต่างกันไม่มากนะแค่1%เอง
เลยผู้หญิงผู้ชายอ่ะการสร้างกล้ามเนื้อ
response
response ก็พอๆกับผู้ชาย แม้แต่ testosterone น้อยกว่าผู้ชาย blah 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 ไม่ต้องไปทางนั้น เลย ล่ำขึ้นมาได้ไหม Yes การตั้งใจสร้างกล้าม yes แต่ว่านี่คือโปรแกรมที่ตั้งใจสร้างขาขึ้นมา
ใช่
แต่ว่าเบรกนิดหนึ่ง วันนี้คือว่า
เรากำลังจะบอกผู้ฟังว่าเฮ้ยผู้หญิงก็มีกล้ามได้ไม่ต่างกับผู้ชายเขาอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยนี่ไง
ตกใจ โอเค ขาสมมติในขาเรามีกล้าม 4 โล สมมติ แล้วเพิ่มมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จาก 4 โลกลายเป็น 4.4 โล ถือว่าเยอะไหม No man as a percentage เลยแบบเราต้องจำไว้ว่าถ้าเรามาเพิ่ม 10 11%แล้วตั้งใจสร้างกล้ามขึ้นมา 10 11%ภายในสมมติ 6 เดือน แล้วในร่างกายเรามี กล้ามเนื้อสัก 20 โล เพราะต้องจำไว้ว่าเรามี internal organs มีเลือด มีน้ำ มี กระดูกที่แบบจริงๆกล้ามเนื้อในร่างกายเราอะ ถือว่าเป็น ratio ค่อนข้างน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับส่วนอื่นในร่างกายอะสมมุติมี 20 โล กล้ามเนื้อ 20 โล เพิ่มมา 10%ก็กลายเป็น 22 โล as a percentage มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยสังเกตอย่างกับพี่อะ ตั้งแต่เริ่ม channel นี้ ก็หลายเดือนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยกเวทแบบจริงจัง ถ้าค่อยมาสังเกตอะว่าแบบร่างกายใหญ่กับพี่อะ เปลี่ยนไหม
แทบจะไม่
ถ้าย้อนกลับไปดู episode 1อะ
เออ เฮ้ยน่าสนใจนะไปดูตัวเอง
ลองไปดูดิ
ใหญ่นิดนึง
บอกตอนนี้พี่มีสิทธิ์ใหญ่ขึ้นใหญ่เล็กลงอะ ใช่ไหมเพราะใหญ่ลงมาประมาณ 3-4 โลแล้ว ตั้งแต่ไปตรวจเลือด so yes ถ้ายกเวทตัวใหญ่ขึ้นได้ ถ้าตั้งใจยกแบบ สร้างกล้ามจริงจัง optimize program
จริงจังถ้าเรามีโปรแกรมที่แบบ ใช่
แต่ว่าถ้าอยู่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ละ2วันมาจับบาร์ดัมเบลมา
จับบาร์เบล
ขยับตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเล่นเล็กๆน้อยๆและอยู่ใน calorie deficit สิ่งที่ยกนะไม่ได้สร้างกล้ามมันจะ preserve มันจะเก็บกล้ามเนื้อที่ยังอยู่ในร่างกาย ให้อยู่ไว้
อืม
เลยแบบมันไม่ขึ้นหรอกแบบสิทธิจะขึ้นอ่ะค่อนข้างน้อยไอ้ body recomposition ที่แบบ ลดไขมันพร้อมที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อ นอกจากเป็นมือใหม่จริงๆกับการออกยกเวทอะ ที่มันเกิดขึ้นตอนอยู่ใน calorie deficit doesn't really work so ไม่ต้องไปกลัวมัน
ใช่ อืมที่พี่อยากจะบอกคือโอเคถึงแม้ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะสามารถสร้างกล้ามได้เหมือนกันแต่ว่านั่นเรากำลังพูดถึงโปรแกรมที่แบบ จริงจัง focus dedication ที่ยกยกยกและกินกินกินเพื่อสร้าง lean mass มันขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่แบบแค่อยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีเพื่อแบบ healthy หรือ even ลดน้ำหนักแล้ว on diet เนี่ยครับมันยากกว่าที่จะอยู่ๆ gain muscle ขึ้นมา overnight หรือ over week อยู่แบบเฮ้ยล่ำเลยล่ำเกินอะไรอย่างเงี้ยครับยากกว่าต้องใช้คำว่ายากกว่า ใช่
เพนนี้เห็นด้วยครับเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ หรือพี่ก็มาคิดง่ายๆว่าแบบ อ่ะถ้าเรากลัวว่าไม่อยากล่ำแบบนี้ยกเวทแล้วไม่อยากล่ำแบบนี้ถ้าเราเอาคำว่าแบบนี้คือระดับ10เราไม่อยากเป็นเหมือนระดับ10เราก็ยังมีระดับ3 4 5 6 7ให้แบบให้ไปถึงเพื่อที่จะแบบให้ตัวเอง รูปร่างดีรูปร่างที่ตัวเองพอใจหรือก็มีสุขภาพที่ดีได้นะไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากล่ำแบบเลเวล10เนี่ยไม่จับเลยดีกว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนพี่แบบผมไม่อยากเล่นหุ้นเลยว่ะพี่ผมกลัวใช้เงินไม่ทันอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออคล้ายๆกัน
อือฮึ
อารมณ์นั้น <laughs> Something like that
Something like that.
แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบเลยก็เราก็พยายามล้างสมองว่าเฮ้ยมามันดีกับสุขภาพนะ มันมีเรื่องอะไรอะ bone dense bone mass ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
Benefit กับการ resistance training แม้แต่เป็น body weight หรือใช้ weight ใช่ไหม
ใช่
outweigh potential risk กับการล่ำแบบเป็นเหตุผลที่แย่ที่สุดในโลกที่จะไม่ยกเวทมันแบบ
เพราะล่าสุดพี่ใหญ่เพิ่งแชร์นี่ strengthening is a must
is a must
ต้องจำเป็นแล้วนะสำหรับ health ใช่ไหม
ใช่ overall health มาควรจะยกเวทแล้วทำ
ใช่
cardio เหมือนที่เรามา
ที่เราพยายามบอกมาตลอด
ล้างสมองคนมาเรื่อยๆตัวใหญ่ก็เพิ่งพูดถึงว่า resistance training แม้แต่เป็น body weight หรือใช้ weight ใช่ไหมเลยแล้วใหญ่ก็เพิ่งมีลูกค้าที่มาบอกถามปรึกษานิดนึงว่า โอเค ถ้าทำการบ้านเล่นเองที่บ้านจะได้ไม่ล่ำอ่ะควรจะเล่นท่า body weight ต่างๆ จะได้ไม่ล่ำใช่ไหมคะแบบ fuck no ตัวตอบดีๆนะ but fuck no.
Body weight ก็ build muscle ได้ในช่วงแรก ถ้าเราเพิ่งเริ่มถูกไหม
Okay, so let's go to the science. เลยใหญ่ดึงหนึ่ง study อาจจะอ้างว่าใหญ่ cherry pick อันนี้ออกมาแต่มันชัดเจนเลยเลยมันมาเปรียบเทียบ barbell back squat กับ air squat
Body weight squat
body weight squat แล้วดูว่าอันไหนสร้างกล้ามมากกว่ากัน
อือฮึ
ทั้งโปรแกรมมี progressive overload นะ เลยแบบมันมาทำ variation เลย air squat เขามาทำ variation ให้มันค่อยๆ ยากขึ้น
กลายเป็น single leg variation ป่ะหรือแบบ
ไม่มันไม่ได้เจาะแต่ว่าอาจจะ squat ลึกขึ้น หรืออาจจะทำเพิ่มจำนวน
เพิ่มจำนวนใช่
มีใช่
เพราะมันเป็น body weight มันจะทำอะไรได้ก็นอกจากเพิ่มจำนวนกับเล่นทีละข้าง
อือ ใช่ ใช่ barbell back squat ก็เพิ่มน้ำหนักหรือเพิ่มจำนวนเลยทั้งสองกลุ่มเลยมันแยกสองกลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มละจะไม่ได้
เพิ่มน้ำหนัก
แต่ว่า quad สร้างกันเท่ากัน
เท่ากัน
เลยนี้สำหรับใน study นี้สำหรับ
เหมียวอ๋อปิง
เลย study นี้รู้ใช้คนมือใหม่
อือหือ
เลยแบบ no previous lifting experience or exercise experience เท่ากันเดียเลยต่างกันแบบ0.01%อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ามีความแตกต่างกัน กลุ่มที่เล่น barbell back squat สามารถลดไขมันมากกว่า
โอ้
แก๊ง air squat body weight squat What does that mean? เหมือนที่ใหญ่กับ P พูดถึงตลอดเลย resistance คือ resistance แรงต้านคือแรงต้านอะแม้แต่มันมาจาก gravity กับน้ำหนักตัวเอง หรือ
หรือ external load
เจอเหล็กเจอเคเบิลเจอ machine มันก็คือแรงต้านใช่ไหมครับ พอเรามาใช้แรงต้านมาเป็นวิธีการ train มันก็คือเดี๋ยวมันก็สร้างกล้ามครับ และใน study นี้มันสร้างกล้ามเท่ากัน เลยแบบหนึ่ง you can't get long lean muscles doing body weight exercise และสองบวกเข้าไปใน study นี้ แม่งลดไขมันได้มากกว่า barbell back squat ลดไขมันได้มากกว่า body weight squat Which one would you do? ใช่ไหมเออแบบ เข้าใจว่า ความเข้าถึงกับการใช้ body weight ง่ายกว่า แบบ
มันใช้อุปกรณ์น้อย
ใช้อุปกรณ์น้อย
เล่นที่ห้องเล่นที่ไหนได้สะดวกกว่า
แล้วแบบมันเป็นอะไรที่คนทั่วไปรับได้มากกว่า for whatever reason
อืมเข้าใจครับ
ว่าแบบเออนี่คือน่าจะเป็น safe กว่า อาจจะไม่ล่ำเท่า แต่ว่าน่าจะ myth
ใช่เพราะว่าพี่คิดว่าคนน่าจะเห็นแหละว่าแบบคนที่ยก weight ถือดัมเบลถือบาร์เบลมักจะแบบใหญ่ล่ำแต่คนที่เล่น bodyweight จะดู long and lean ก็เลยแบบเข้าใจแบบนั้น
อือฮึ
คิดว่านะอืม
หรือการเดินเข้ายิมแล้วเข้าไปส่วนยกเวท intimidate
เออ
เลยแบบมีแต่พวก bro แบบเนี้ยแบบฮึดฮัดทำเสียงแบบ
อืมอืมอืม
ร้องแบบ
ผมว่า
energy มันจะแบบไม่น่าเข้าไป energy นั้นนอกจากอยู่ชอบแบบนั้นจริงๆอะ get แต่ว่ามันไม่ต่างกัน ถ้าอยู่ไปอีกส่วนหนึ่งที่แบบเน้น body weight ไปเล่นคลาสที่เป็น body weight อย่างเดียว ยังไงก็เดี๋ยวมันก็สร้างกล้ามเท่ากัน
อืม
พอๆกัน ยกตัวอย่างง่ายสุดนะ เคยเห็นนัก calisthenic หรือนัก gymnastic
อืมโอ้
ที่ไม่ล่ำปะ
กล้ามใหญ่นะ
รวมไปถึงผู้หญิงด้วยนะ
ผู้หญิงเขาก็มี muscle นะใช่
ตามจะตาย
อืม
ใช่ไหม so แล้วนั้นคือกีฬา body weight ล้วนๆเลย modern gymnasts อาจจะมีเสริมยกเวทบ้าง แต่ว่าส่วน
หลักๆแล้วก็ต้อง
หลักๆ 90%ขึ้นไปเท่าที่ใหญ่อ่านเห็นของการ
ใช่
train ของ gymnastics นะ ก็คือ body weight ล้วนๆเลย ล้วนๆเลย so เลิกคิดแล้ว เลิกเชื่อได้แล้วว่า พอมาแตะ weight
แล้วจะตัวล่ำตัวหนา
อ่าฮะ
หรือว่าเล่น weight ท่านี้ส่วนนี้แล้วส่วนนี้จะหนาเกินไป ใช้ body weight ดีกว่า ใช่ เหมือนเราบอกคราวที่แล้วว่าเออพี่ไม่อยากให้มองเป็นขาวกับดำใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
so เราก็เอา research มาว่ามันได้ผลเหมือนกัน
อือฮึ But it's down to personal preference ถ้า you ชอบ body weight ก็ชอบเหอะ
ใช่
นะแล้วเล่น body weight ไปเหอะใหญ่ก็ไม่มาเมื่อวานใหญ่ยังเล่น body weight ค่อนข้างเยอะอยู่เลย
พี่กับพี่ใหญ่เองก็
55 50%
mix ทั้ง weight training แล้วก็ body weight
อือฮึ
ใช่
แล้วบางทีบอทท่า body weight ยังยากกว่าไอ้ยก
ยากกว่าใช่
weight
อย่างพี่พยายามฝึก pistol squat หรือว่า single leg squat ครับย่อลงด้วยขาข้างเดียวยืนขึ้นด้วยขาข้างเดียวมันก็ยากใช่
อือฮึ
แล้วมันทำให้ขาพี่ใหญ่ขึ้นด้วย yes <laughs> แข็งแรงขึ้น
Why นี่นะ
<laughs> โถนั่นแหละก็ จริง ๆ แล้วถ้าเป็นผีนะแนะนำให้เล่นทั้งสอง อย่าเล่นแค่ bodyweight อย่างเดียวเล่นจับเหล็กจับดัมเบลด้วยกล้ายกด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไปกลัวตัวล่ำ
ใช่ So at the end of the day, spot reduction is bullshit.
ใช่ ถ้าอยากจะลด จริง ๆ ร่างกายมันลดของมันเองแหละ ส่วนที่ไขมันเยอะสุดก็เป็นเพราะ genetic ของเราเนาะ
ส่วนมากเป็น genetics
ก็โฟกัสที่คุมอาหารและออกกำลังกายที่ตัวเองชอบ
อ่ะฮะเดี๋ยวมันก็ชอบเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น
เดี๋ยวมันค่อยๆลดไปเรื่อยๆเองแค่ส่วนที่มีไขมันเยอะสุดมันจะลงช้าหน่อย
อือฮึ
ก็ใจเย็นๆ แล้วก็พยายามเข้าใจว่าช่วงแรกของการยก weight เราจะมีรู้สึกบวมรู้สึกอึดอัดบ้าง อาจจะเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองด้วย แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ science proof แบบที่พี่ใหญ่เพิ่งบอกนะครับ
ความจริง
ต้องเข้าใจว่าพอเราเริ่มลดไขมันได้ มันก็จะไออาการเหล่านั้นมันก็จะรู้สึก ดีขึ้น หรือไม่ก็เราก็ชินไปเอง
อือฮึ
<laughs> นะครับ
หรือเราอาจจะชอบปั๊มความรู้สึกปั๊มนะแบบมา muscle popping และสุดท้ายก็คือ
อืม อืม
body weight ไม่ได้ดีกว่าใช้ weight มาเป็นวิธีออกกำลังกาย เพื่อจะ long and lean makes no difference at all กับการสร้างกล้ามเนื้อเป็นวิธีไหนก็วิธีแล้วกัน
ใช่